สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่ที่ตลาดกรุงศรีนะครับ จะอยู่ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ ที่แห่งนี้ก็จะเป็นแหล่งรวมอาหารของกินของฝากนะฮะ ตรงด้านหลังของตลาดกรุงศรีก็จะสร้างกำแพงด้วยไม้ไผ่นะฮะ ก่อนเข้าไปชมด้านในเดี๋ยวผมก็จะพารีวิวท่องเที่ยวด้านนอกก่อนนะฮะ ตรงใจกลางของทางเข้าตลาดกรุงศรีนะครับ จะเป็นพระบรมรูปขององค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับ จะมีรูปปั้นไก่ด้วยนะครับ ตอนนี้ก็นักท่องเที่ยวก็มาถ่ายรูปตรงจุดนี้นะครับ คาถาบูชาสมเด็จพระนเรศวรมหาราชครับ เดี๋ยวชมบรรยากาศโดยรอบของสถานที่แห่งนี้นะครับ รูปปั้นทั้งไก่และก็ช้างครับ เดี๋ยวดูปืนใหญ่หน่อยนะครับ งั้นเดี๋ยวไปชมด้านในกันเลยดีกว่าครับ
คิดทวนคำถามยามใดเฉลยในใจก็เหมือนไฟช็อต บอกอายแฟนเขาน้องขอสิทธิ์แค่เพียงคือทอดเก็บอายในใจตลอด
เมื่อเดินเข้ามาแล้วก็ชมบรรยากาศตลาดขายของก่อนนะครับ เดี๋ยวเราก็เดินต่อเข้าไปข้างในนะฮะ ตลาดกรุงศรีอยุธยาไม่สิ้นคนดีครับ เดี๋ยวชมบรรยากาศก่อน
3 5 3 ห่อ 100เลยจ้า 3 5 3 ห่อ 100เลยค่ะ กล้วยกวนมะขามแก้วมะขาม
เดี๋ยวชมบรรยากาศริมคลองก่อนนะครับ คลองน้ำสีเขียวนะฮะ เดี๋ยวชมบรรยากาศร้านต่างๆนะฮะ ที่ขายอาหารให้กับลูกค้านะฮะ ให้กับนักท่องเที่ยวครับ จุดนี้ก็เป็นร้านขายไอศครีมครับ
ออกไปนี่ก็แม่น
สักการะบูชาองค์สมเด็จพุตาจารย์โตครับ ตรงจุดนี้ก็ร้านก๋วยเตี๋ยวกะโหลกกะลานะฮะ นักท่องเที่ยวมาทานกันเยอะนะฮะ เดี๋ยวผมจะพาเดินขึ้นไปบน สะพานไม้นะฮะ สะพานไม้ที่อยู่บนคลอง น้ำสีเขียวครับ เดี๋ยวดูบรรยากาศโดยรอบก่อน มาดูคลองฝั่งนี้บ้าง อ๋อ เดี๋ยวชมร้านขายสินค้าประเภทของใช้แล้วก็ของฝากนะฮะ ตรงด้านนี้ก็จะเป็นผลไม้นะฮะ แล้วก็จะมีของใช้ด้วย ผลไม้ที่บอกก็คือส้มโอนะครับ มาดูของใช้หน่อย ตอนนี้ผมก็ยืนอยู่ตรงจุดป้ายตลาดน้ำกรุงศรีนะครับ นักท่องเที่ยวก็นิยมมาถ่ายรูปกันตรงจุดนี้นะฮะ เดี๋ยวพาชมบรรยากาศโดยรอบของสถานที่แห่งนี้ก่อน ตรงถนนก็จะมีร้านค้าอยู่สองข้างทางนะฮะ เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้บ้าง สำหรับวันนี้ผมขอพารีวิวช่วงท่องเที่ยวเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ